เดินทางมาตั้งไกลแสนไกล เจอผู้คนมากมายหลายหลากการเดินทางของเราเริ่มต้นขึ้นอีกหนึ่ง EP ครับสวัสดีครัวลุงเด่น Family จ้ะ สวัสดีผู้จัดการส่วนตัวนะครับสวัสดี FC ทุกท่านครับ ไป โรคชีพจรลงเท้าครับอยู่บ้านไม่ค่อยติดวันนี้ เราจะไป กรุงเทพเด็กดอยจะไปกรุงเทพไปแล้ว <laughs> เด็กดอยจะไป ต้องติดตาม EP นี้ผมว่าน่าจะเข้มข้นอยู่นะบอกยังไม่ได้ว่าไปไหนเพราะว่ายังไม่รู้จุดหมายแต่ว่ามีแน่นอนแต่ไม่ได้ไป เลยนะไอ้ที่เราต้อง ไอเวียดนามนะไม่ใช่นะเวียดนามรอก่อนเดี๋ยวจะไป ยาจาง รอก่อนเก็บตังค์ก่อน <laughs> มาทันได้เก็บตังค์
ผลิตเงินไม่ทัน
วันนี้เราอยู่กันที่สนามบินนานาชาติแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายครับกำลังจะเดินทางสู่นครหลวง แบงคอก
นครหลวง
เรากำลังจะไป
ตกใจ
แบงคอกกัน ก็ติดตามภารกิจในการเดินทางใน EP นี้นะก็นี่ไปกี่วันดูเป้แล้วกัน ว่าจะไปไม่นานนะแต่ว่าเป้กันเนี่ย เสื้อตัวเล็กๆนิดเดียวเองเนี่ยเสื้อยืดๆพับๆแล้วแค่นี้แต่ว่า ก็น่าจะนานพอสมควรไม่รู้ว่ารอดูติดตามภารกิจในการเดินทางไปของเราใน EP นี้กับลุงเด่นกับน้องฝ้ายครับ เมื่อวานนี้ เอาหมูกระทะไปปิดปากคนบางคนอยู่บ้านละ ไปอีกแล้วบอก ไปอีกแล้วบอก
ไปกี่วัน
ไปกี่วัน เดี๋ยว
กลับวันไหน
กลับวันไหน
กลับมาทันอาทิตย์ไหมวันเสาร์ไหม
วันเสาร์ทำไมอ่ะวันเสาร์จะไปดูหนังกับเพื่อนนะ ไปเธอเดี๋ยว
ไปเข้าห้องน้ำข้างล่าง
อ่ะจ้ะ พี่นั่งรอ
ตุ๊กตาไหมตุ๊กอุ๊กตุ๊กอุ๊กแม่ปะ ที่ตุ๊กตาปะ เฮ็ดต่างซะ
เหมือนตุ๊กตาอย่างนี้เหรอ
เหมือนตุ๊กตาไหม
ตุ๊กตาล้มลุกนะ ที่มันอยู่ตามที่เราผลักไปแล้วมันฟึบออกมาแล้วมันก็เด้งกันเลยอย่างเงี้ยเหมือนตุ๊กตาอย่างนั้นแหละ
ตุ๊กตาล้มลุกวะ
ตุ๊กตาล้มลุก
มันอ้วนไงใส่กางเกงไม่ได้
ใส่กางเกงหายหมดแล้วครับ กางเกงทั้งห้องอ่ะ สนามบินดอนเมืองอย่างปลอดภัยนะครับ ผมน่าจะชอบขับรถมากกว่านั่งเครื่องนะ
ไหนอีก ไม่เป็นไง
ชั่วโมงหนึ่งมันนานแล้วเนาะ
ขาแล้วกระเป๋า
ชั่วโมงหนึ่งมันก็นานนะสำหรับนั่งเครื่อง น้องเราไปขึ้นนู่นแหละ ไปขึ้นรถไปสั่ง ขึ้นแท็กซี่หรือขึ้นแก๊ปเอามาแล้วครับพี่น้อง ทำธุระเรียบร้อยเสร็จทุกอย่างแล้วเดี๋ยว มีคนแนะนำมาให้ลุงเด่นลองไปเที่ยวดูหมู่บ้านคนไตยวนที่ย้ายมาจากอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเมื่อประมาณ200 ปีก่อน ก็ มีด้วยเหรอที่ราชบุรีเคยได้ยินนะผมเคยได้ยินเคยเห็นผ่านตาในแอปหลายๆอย่างนี่แหละในหรือใครบอกผมจำไม่ได้แต่ว่าวันนี้เราได้พิกัดแล้วล่ะนะแล้วก็ตรงกับวันที่เขาจะมาขายของพอดีเดี๋ยวต้องตามไปดูครับหมู่บ้านไตยวนที่ย้ายมาจากเชียงแสนเมื่อ200 กว่าปีก่อน จะหน้าตาเป็นยังไงจะสวยจะเจอสาวไตยวนหรือเปล่าเดี๋ยวตามไปดูครับไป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 สวัสดีครับ
ค่ะ มีร้านแรกมีส้มตำค่ะ ร้านที่สองยังมีถั่วอยู่
อ๋อ
ร้านที่สามมีหมี่กรอบแล้วก็มีผักค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีขนมครกมีกล้วยทอด
ครับ อ๋อ
แล้วก็มีข้าวแกงค่ะ
จ้ะ
แล้วก็มีร้านน้ำค่ะ
ครับ พอดีผมมาจาก
แล้วก็มีทองม้วนค่ะ ทองม้วนชาววังนะคะ
อ๋อ เราอยู่กันที่เดี๋ยวนะเราอยู่กันที่จังหวัด
ค่ะ ค่ะค่ะเดินชมก่อนค่ะ
เรามา อยู่กันที่จังหวัดราชบุรี เขาบอกที่นี่มีชุมชนคนไทยยวนมาอยู่ที่นี่200 ปีแล้วจากเชียงแสน
200 กว่าปีแล้วค่ะ
สวัสดีครับผมมาจากเชียงรายครับ
กำเดียวกันเดียวกัน
สวัสดีครับ มาอู้เมืองได้เลยครับเนาะ
การอู้เมือง
อ๋อ สวัสดีครับ
กำเมืองกำเมืองเหมือนกัน
ครับอ๋อ
อู้เหมือนกันนั่นแหละ
โอ้ตื่นเต้นจังเลย <laughs> พอดีผม มาเที่ยวแถวนี้แล้วผมก็เห็นในเฟซว่าเอ้ยมันมีคนไทยยวนเปิดมาจากเชียงแสนแล้วครับ อ๋อ
มาตั้งแต่200 กว่าปีแล้ว
มาอยู่นี่200 กว่าปี มีกี่ชุมชนนะครับอยู่แถวนี้ครับ เดี๋ยวให้อาจารย์
ก็ชุมชนไทยยวนนี่ก็มีหนึ่งตำบลดอนแร่นี่ก็
ครับ
มีวัดนาน้องวัดตุงยะ
ครับ
แล้วก็มี10 หมู่บ้านเฉพาะตรงนี้นะ10 หมู่บ้านแล้วก็มีตำบลห้วยไผ่
ครับ
ติดกันนี้แหละติดกันเนี้ยแล้วก็ตำบลอ่างทองก็ไทยยวน
อ๋อ ครับ
แล้วก็ไปพูดกับตำบลคูบัว
แต่พระอาจารย์พอจะรู้ไหมครับว่า เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยมาจะได้ถึงมาอยู่จากเชียงแสนมาถึงอยู่ถึงราชบุรีนี่ครับนี่
เดี๋ยวคือท่านประธานไทยยวนพูดเลย
อ๋อ
เล่า
ครับครับอะไร
เป็น เล่ากันมาต่อนะ
อ๋อ
รุ่นเอ้ยมึงเนี่ยเป็นรุ่นที่7ที่8แล้วอ่ะ
รุ่นที่78
ใช่รุ่นที่7รุ่น
อ๋อรุ่นที่7รุ่นที่7อ่ะ
รุ่นที่7แล้วอ่ะ
ครับครับ
เขาว่าเมื่อปีพ.ศ. 2347เนี่ยพม่ามันไปตีเชียงแสน
ครับ
แล้วคราวนี้รัชกาลที่หนึ่งอะปุกสั่งให้เผาบ้านเผาเมืองทั้งหมดแล้วก็อพยพลงมา
อ๋อ
อพยพลงมาเรื่อย
ขนลุก
มาเนี่ยจนจังหวัดสุดท้ายเนี่ยมาอยู่ที่ราชบุรีอะ
โอ้
อยู่สระบุรีก็มีส่วนหนึ่ง
ครับครับ
แต่ใต้สุดเนี่ยมาอยู่ราชบุรี
อันนี้เป็นชุดประจำเป็นห้องกว่าชุดไทยยวนเนาะอ๋อ
คนไทยยวนเนี่ยปัญญามีการต่อผ้าจ้า
ครับ
ต่อผ้า
ครับ
แล้วเราไว้ใจกันเอง
แล้วอาหารการกินแถวนี้ยังมีน้ำพริกตาแดงมีก็ครับ
มีเนี่ย
น้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่อง
อ๋อ
น้ำพริกปลาย่างแกงหยวกกล้วย
โอ้เหมือนกันเลย
เหมือน
แล้วครับยังมีพี่น้องอยู่ทางเชียงแสนอย่างอยู่ครับ
ยังไปแอลหา
อยู่หมู่บ้านอย่างครับนี่
ที่ไปนั่นก็อยู่อำเภอเนี่ยก็อำเภอเชียงแสนนี่แหละ
ครับครับ
อยู่ติดแม่น้ำโขงอ่ะ
อ๋อ ครับครับ
ก็ยังไปมา
หนองลมวีเอาเวียงหนองลมครับอยู่แถวนั้นเนาะอ๋อ
แล้วนี่อยู่อำเภอไหมอ่ะ
ผมอยู่อำเภอเวียงเชียงรุ่งติดกับเชียงแสนนะ แล้วก็บ้านแต่ผมอยู่อำเภอดอยหลวงกับดอยหลวงแล้วก็เชียงแสนเนาะ
แล้วปีแล้วนี่น้ำท่วมเขาน้ำท่วมเห็นนะ
ก่อนจะมานี่ก็ท่วมครับ <laughs> ก่อนจะมานี่ก็น้ำท่วม 2-3 วันก่อนนี่ อ๋อ อันนี้เป็นกระทำเป็นชุมชน เป็นอย่างครับตรงนี้นี่ครับเป็นห้องว่าเป็นห้องวันอย่างครับ
เนี่ยเป็นตีของวัดหลวงพ่อเนี่ยปัญญาคือ
อ๋อ
สร้างอัตลักษณ์ของมูไทยยวนเนี่ยการแต่งกายแล้วก็ภาษาพูดแล้วก็เป็นอาหารพื้นถิ่น พื้นถิ่นปุ๊บก็เลยสร้างห้านก้าให้ชุมชนมีรายได้
อ๋อผมไม่ได้แนะนำตัวเพราะมาถึงก็เจอพอดีเลยเนาะผมทำรายการ YouTube แต่เป็นคนแจ้งไห้ YouTube ครัวลุงเด่น ลองเข้าไปดูได้นะ ก็มีคนที่ตาม YouTube ผมก็ล้านกว่าคน
ลุงเด่น
ดูครัวลุงเด่น
ครัวลุงเด่น
แล้วก็เบียร์ทิพย์ดูอยู่
อ๋อเบียร์ทิพย์ก็ดูอยู่
เดี๋ยวเอาของปีไปลงห้อง
ครับ <laughs> ได้เลยครับได้เลย
เบียร์ทิพย์นกเอี้ยง
อ๋อเบียร์ทิพย์นกเอี้ยงดูอ๋อดูอยู่เนาะอ๋อเคยดูลุงเด่นก็ครับอ๋อแสดงว่ามากลาบนี่ <laughs> อ๋อ ดีใจจังเลย มาไก่ขนาดนี้ยังมีฟ้าคนเมืองด้วยกันเนาะ
วันหลังชวนเบียร์ทิพย์มามั่งดู
อ๋อได้กันได้กัน ถ้า อันนี้ครับผู้จัดการส่วนตัวผมครับ อ๋ออันนี้เป็นคนอีสาน แต่ว่าเป็นคนอีสานที่มาอยู่ที่เชียงไฮ้เกิดที่เชียงไฮ้พ่อแม่ก็มาอยู่ที่เชียงไฮ้อันนี้เป็นก็อพยพมาจากอีสาน แล้วมาอยู่ที่เชียงไฮ้ ผมก็เป็นคนเชียงไฮ้แต่ว่า
ที่คนเชียงไฮ้ที่เฮาอยู่
อู้ อู้
ที่เฮาอยู่เชียงแสนเนี่ยเขาก็ว่าเฮามีประวัติมาจากอพยพมาจาก12ปันนานะสมัยก่อนนะ
อ๋อครับ
หน้าคนเชียงแสนนะเล่าให้ฟังนะ
แถวนี้มีบ่เห็บตกบ่ครับนี่ บ่มีเนาะ ถ้ามาแถวนี้มีที่แอลที่ไหนห้องครับนี่ มีที่เที่ยวที่แอล
ที่เที่ยวก็มีเนี่ยบนดอยเนี่ยเป็นมี
ดอยพุทธบาท
ดอยพระพุทธบาทแล้วก็มีจิตรกรรมฝาผนัง
ถ้าว่างานฤดูกาลงานประจำปีงานอะไรอย่างที่
มีตักบาตรข้าวต้มมัด
ตักบาตรข้าวต้มมัด
ใช่ ตักจากบนยอดดอยอะ
ประมาณเดือนไหนครับ
วันมาฆบูชา
มาฆบูชา
15 ค่ำเดือน
อ๋อ
3ของทุกปี
อยากเห็นหน้าสาวเออนี่สาวนี่เนาะคนสวยสวยเห็นไหม อยากเห็นแบบสาวไทยยวนเนาะเอออันนี้เป็นรุ่นกลุ่มแม่บ้าน รุ่นสาวๆนี่ไปโรงเรียนกันไปนี่เนาะเออสวยนะเนี่ยดูนะผิวพรรณดี
ละออนของ
เออ นี่เออคนผิวพรรณดีนะ เนี่ยพี่เขาก็ยัง
รุ่นนี้สาวเรือน้อย
ยัง <laughs> เออ เมื่อกี้ผมมาจาก นครปฐมครับผมก็ดู GPS ปัก GPS มาว่าขับรถมา 70 กิโลอยากจะมาเห็นว่าชุมชนไทยยวน แต่ผมคิดว่าผมจะอู้เมืองนะผมก็นึกว่าจะอู้แบบ ภาคกลางหรืออู้อย่างนี้เนาะ
ต้องอู้กับเมือง
เออ
นี่ถ้ามาเก้าก็นี่ก็มีนักท่องเที่ยว
ประเพณีของเฮาอยู่เหมือนตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายมาก็ภาษาลาวเนี่ยภาษาไทยยวนเนี่ย
อันอู้เมืองนี่เป็นห้องอู้ไทยยวนเนาะ
ใช่อู้ไทยยวน
ผมเคยไปเที่ยวลาวเมือง ชัยบุรีบ้าน อันเนี้ยเป็นกับอู้เมืองเหมือนเฮานี่เลย อู้ยวนเหมือนกันบ้าน คนลาวบ้านอย่างนอ นั่นกับชุมชนใหญ่เหมือนกัน
ตีเนี้ยค่ะตอนแรกเนี่ยปุญญห้องแตนตัวค่ะว่าค่อย
ค่อย
ค่อยแต่ว่าถ้าครูบัวปุญห้องแตนตัวว่าค้า
ค้า
เออค้า
ข้ากับเองงี้เนาะ มันก็สมัยพ่อคุณกับเองกับข้าไอ้เนาะ
ข้าเนี่ยแต่ตังนี้ปุญห้องค่อย
อ๋อ
แตนตัวค่อย
ครับ ข้ากับค่อย
ห้องพ่อคุณแม่คุณ
ตรงนี้ครับกลุ่มแม่บ้านจะมารวมตัวกันทุกวันเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์นะใครอยากมาเที่ยวใครเป็นคนเหนืออยู่ละแวก เนาะกรุงเทพกรุงไทยอยู่ใกล้ๆแถวนี้เนาะ มาอุดหนุนกันเนาะ มาอู้กันมาปรึกษาหารือมา สงกรานต์กับ
สงกรานต์
ม่วนเนาะ
มีประเพณีสงกรานต์
โอ้
ก็มีเซิ้งมีลำมีแห่กัน
อ๋อ
จะมีอาบน้ำตุ๊
อาบน้ำตุ๊
อาบน้ำตุ๊
เออดีครับดีมากเลยผมมาคิดว่า
ทางพูดพวกก็ห้องตุ๊เหมือนกันนะ
ห้องตู้ครับตู้เจ้า ตู้เจ้า ตู้ปี่
ก็มีตู้ปี่ตู้ลุง
ตู้ปี่ตู้ลุง
เออ
ห้องเหมือนกันเนาะ
ตู้ปี่ตู้ลุงตู้ป่อตู้อาว
ครับ
ตู้อาวก็ยังไม่แต่งงาน ตู้ลุงก็คือเป็นลุงถ้าตู้ป่อก็คือที่มีลูกมีเมียมาแล้ว
แล้วคนที่อยู่แถวนี้เป็นทำอาชีพหลักๆทำอาชีพอย่างครับนี่
ส่วนใหญ่ก็เกษตร
ทำนา
เออทำไร่ทำนาเนี่ย
อันที่จังหวัดราชบุรีนี่ก็ทำนาอยู่เนาะ
แล้วก็ต่อผ้า
ทอผ้า
เออต่อผ้า
อ๋อต่อผ้า อ๋อดีจังเลย
ต่อผ้าติดจบผ้า
ปีนี้มันมีศูนย์ต่อผ้าที่ไง
ผ้าที่เบิร์นที่แม่ใส่นี่ก่อน
ใช่
อ๋อ
แล้วก็จะมีตีนโจ๊ก ไปดูมีลาย
ครับ ครับ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะมีกลุ่มแม่บ้านนี่เนาะเขาก็จะมาขายของ ขายนั่นขายนี่ถ้าเป็นชุมชนคนไตยวนนี่นะ อ๋อพระอาจารย์ว่ามีกี่หมู่บ้านครับแถวนี้
มี10 หมู่บ้าน
10 หมู่บ้าน โอ้ตอนนั้นก็มาเยอะอยู่นี่งั้นเนาะ
แต่มีสองวัด 3,000 นะเขาบอกนะ
โอ้
23,000 คนนะที่อพยพมาอยู่จังหวัดราชบุรีอะ
ตอนนั้นมาไปถึงก็มาถึง งั้นตอนนี้ก็เป็น2 ล้านแล้วเนาะ
โอ้ต้นน่ะ
หลานเลนมา
เออ
ก็มาขยายครอบครัว
กันเยอะ
มาตั้งแต่สมัยแบบ ถ้าเราไปเชียงแสนเราจะเห็นสะพานเราจะเห็นไอ้กำแพงเมืองเชียงแสนเนาะกั้นตรงนั้นไว้เนาะตอนนั้นพม่า
อยู่เลยตอนนี้
เขาเรียกม่านพม่าเขาเรียกม่านเนาะกำลังบุกเข้ามาเนาะก็ อพยพกันมาหนีสงครามมา
ก็ยังมีอยู่
ครับ โอ้อันนี้ ดีใจจังเลยลงมาไกลขนาดนี้ป้าคนอู้เมือง <laughs> อ๋อขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปแอวบ้านบ่ใดก็บอกเก็บตัวไปพ้อง
แล้วมาเห็นลักษณะบ้านของแถวนี้จะเป็นแบบไหนฮะบ้าน
เนี่ยเป็นบ้านแบบเนี้ย
ไหนอ่ะ อ๋อนี่นะ
หลังคาสูงแล้วก็ตังลุ่มก็เป็นโล่งๆเนี่ย
อ๋อ ครับ
ปื้นเหือน ปื้นเหือนเขาเอาไว้
ไว้ของใช้ไว้ ช่วงนั้นไหมก็ทำกับข้าวกินกัน
แต่ทีนี้มันบ่มีแล้ว งัวมันมีก็น้อยแล้ว
ครับ
แต่ก่อน
งัว
มีทุกหลังอะ
แม่เขาก็แล้วพริกลาบไม่มีก่อแถวนี้
พริกผานเหรอ
พริกลาบใส่พริกใส่ลาบอย่างเงี้ย
พริกใส่ลาบ
คน
คนทางเหนือเขาอยู่นี่ก็มี
มี
คนเชียงพะเยาเนี่ย เขาเนี่ยบ้านอยู่
เดี๋ยวผมขอถามก่อน ตอนเจ๊านี่แม่เยียะหยังกินงาย
แต่เจ๊าอะ
ครับ
แกงหยวกกล้วยปะเจ้า
มันเป็นอาหารเหนือเนาะ แม่เยียะหยังกินงายครับ
แกงมะนุน
แกงมะนุน อุ้ย กับข้าวคนเหนือเลยนะ แม่เยียะกินงายครับ
แกงอีฮุม
แกงมะรุม แกงอีฮุมนี่นะ นี่นะ โอ้ เหมาะนี่ แกงบะค่อนก้อมเนาะ ไอ้เยียะหยังกินงายครับเจ้านี่ <laughs> ชื่อรายการนะ
อันนี้แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่
แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ โอ้ กับข้าวเมืองทั้งนั้นเลย เป็นแม่เราเยียะหยังกินงายครับ
อ๋อ แกงน้ำแก้วใส่หมู แกงกะทิอะ
อ๋อ
จากน้ำแก้วอะ
ครับ ครับ แกงฟักแก้ว อ๋อ เนี่ยแสดงว่านอกจากจะ 200 กว่าปีมาเนี่ย อาหารการกินก็ตามมาตวยอยู่เนาะ บ่ได้มากับคนอย่างเดียว ของกินกับรุ่นป้อรุ่นแม่ก็ตวยมาอยู่เนาะ น้ำพริกตาแดง น้ำพริกอ่อง มี แคบหมูมีก่อครับ
แคบหมูมี แต่เขาต้องซื้อเอา
อ๋อ เขาขี้คร้านทำ ทำยากเนาะ
ใช่
เปลืองน้ำมันเนาะ อ๋อ
แต่กากหมูอะเขาเนี้ย
ครับ ครับ ถ้าเพื่อนๆ ใครมาก็เสาร์อาทิตย์เนาะแม่เนาะ แนะนำให้มาวันเสาร์อาทิตย์
กะละแมชื่อดัง
ฮะ
กะละแมของวัดนะ
เนี่ยหลวงพ่อเนี่ย
ตลาดไทย
หลวงพ่อจะกวนกะละแมเองเลยนะ
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ อ๋อ ผู้กำกับ
มีคน
อ๋อ ครับ อ๋อ
ขึ้นชื่อของที่เนี้ยของวัด
ตรงนี้นะ วัดหลวงพ่อก็อยู่นี่เนาะ ตรงข้ามนี่เนาะ อ๋อ
เจ้าอาวาส ไม่ใช่เจ้าอาวาส
อ๋อ
วัดคนละ
ดีดีดี บ้านแม่อยู่ไกลก่อ ใกล้ๆ นี่ก่อ แถวๆ เนี้ยนะ ถ้าไปซื้อของแถวนี้อู้เมืองได้ล้วนเนาะ อู้เอี้ยเนาะ
ภาษากำเมืองเขาเนี่ย
ถ้าออกจากราชบุรีไปหน่อยเนี่ย นครปฐมก็จะเนอเนาะ ไปเจอสุพรรณก็จะเนอ
แต่ถ้าหมู่แม่เนี่ย ถ้าแม่คุยไทยแม่ก็เนอ เพราะว่าบางทีก็ผสมไทยยวนก็มี ถ้าคุยไทยกับคนไทยอะ
มันถ้าคนเมืองเขาว่า อู้ปะแรดนี่เนาะ
ใช่ เนี่ย อย่างสมมติว่า อย่างสมมติขันน้ำตั้งอย่างเงี้ย บางทีแม่อู้กับมัว เดี๋ยวน้ำมันโลนะแม่
อ๋อ อู้พะเลิด
ใช่ อู้พะเลิด
เป็นครับ เวลาผม เขาอู้เมืองตลอดแล้วไปเจอคนไทยเนี่ย
ใช่ ใช่
ระวังมันมื่นเนอะไอ้เนาะ ระวังพะเลิดเลย
พะเลิด
ใช่คำเดียวกันเลย ม่วนเนาะ
น้ำมันโลนี่หัว
น้ำมันโล น้ำมันล้นเหรอครับ
น้ำมันโห
หู น้ำมันโห อ๋อ
น้ำมันโล
ครับ น้ำ
น้ำ
เดี๋ยวคนบ้านผมว่าน้ำอย่างฮะ
มันโล ฮะ เออมันโล
บ้านผมน้ำมันอย่างไงถ้าน้ำมันหกเนี่ยนะน้ำมันอย่างไง คนไทยอาจจะน้ำกระชอกอย่างงี้เนาะ
เออ
ถ้าเป็น เธอคนเหนือมันห้องว่าอย่าง
น้ำเฟือ
ประมาณนั้นแหละครับ
เฮาว่ามันโล
วิ่งไปแล้วน้ำมันเคลื่อนนะมันกระชอกน้ำเฟือ
กระชอกเลยนะ
น้ำมัน
ผมคิดไม่ออกว่าผมจะพูดว่า <laughs> ขึ้นมาออกบ่ได้อู้กับนี่เมินลำไปครับ
ว่าใครได้อู้
บ่ได้อู้เขาว่าน้ำล้นน่ะ มีแต่ฝายน้ำล้นอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
น้ำ อันนี้ไม่ได้ผมก็ไม่ได้
บัดใดจะได้มาอีก
โอ
ต้อง
้
มาทุกอาทิตย์อะมาช่วยป้าโฆษณา
แต่ว่าช่วงนี้ผมลงมาทำธุระปกติผมกับมาปีหนึ่งครั้งสองครั้งลงไปแอลใต้ไงนะไม่ได้มาบ่อยครับ นะครับอ๋อ เป็นภาษากำเมืองเป็นภาษาล้านนาแล้วเนาะ ลำแต้แต้ ตัวปาก ตัวใจเนาะวาสนาคำเมี่ยงคำอ๋อ ตังไหลมาอ๋อนี่ครับก็
เนี่ยคนเฮาก็ต้องห้องตังเนี่ยเขาไม่ได้ห้องเป็นเงินเป็นอย่างละห้องตัง
ถ้าตังนี่ถ้าบ้านผมนี่ตังนี่อยู่เมินนะ ไม่เปื้อนไม่เอาหาตังกันนะ อยู่3 วัน 3 คืนตึ้มไปไหนตัง <laughs> บางคนก็บอกวันมานี่มากินเหล้าตังกันนั่นเนี่ยตึ้งไปไหน <laughs> กินเหล้าตัง3 วัน 3 คืน <laughs> อะไรเลย <laughs> ตังกันนั่นแหละ ส่วนว่าป้านี่เพิ่นมาเอวเตียดนะปุ๊บมาเอวหาแม่นะตังตัง <laughs> ม่วนดีเนาะ คือแม่ฝากหน่อยเหรอถ้าไผ่แวะแม่เอวทางราชบุรีหรือว่าที่ไหนอ่ะ เอวเพชรบุรีเอวแม่เอวทางใต้เนาะสายใต้เนาะก็แวะแม่เอวได้เนอะที่
ว่าถ้าผ่านมาแถวนี้นะ
ครับ
ก็แวะมาได้ที่ตลาดไทยยวน
ครับ
มีทุกวันเสาร์วันอาทิตย์
ครับ
เปิดเวลา10 โมงถึง5 โมงก็จะมีของอร่อยอร่อย
สิ จ้า อาหารเมืองเมืองเนาะ
ใช่โดยเฉพาะผ้าพื้นเมืองตีเนี้ยสวยมาก
อ๋อครับ หรือว่าใครเป็นคนแบบบรรยากาศมาทำงานบอกหัวมีคนไตยวนคนเหนืออยู่แถวนี้ก็แวะไม่เอาพอนะ
แวะมาเอาพองมากินอาหารไทยยวนพ่อง
ครับครับครับดีมากเลย <laughs> วันนี้ขอบคุณ
ค่ะ
ทุกๆคนนะครับเนอร์วันนี้เนอร์นี่นะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับโอ้ดีใจขนาดครับดีใจขนาดขอบคุณพระอาจารย์นะครับเดี๋ยวผมจะเดินถ่ายรูปแถวนี้สักกำ
จ้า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 ถ่ายละ
ครับครับครับ
โฆษณา
อ๋อครับ ครับ น่าจะเดินไปแบบตันแล้วครับฝนมาแล้ว <laughs>
ฝนมาแล้ว
เดี๋ยวไปดูบ้านไทยยวนหน่อยเธอไป งานประจำปีนี่งาน
วันมาฆะ
วันมาฆะนะครับ ได้ถ้ามาวันมาฆะนี่ป้าสาวยนนักขนาดเนาะ
สาว
ออกพรรษากันครับ
ออกพรรษา
ที่แรกว่าจะไปหนองคายไปดูพญานาคผมไปแล้วครับมัน
ไทยยวนมากัน
เขา
มาดู ครับ แม่นบ่เฮ็บก็ฝนครับนี่ ขอบคุณครับฝนมาแห้งแล้วขอบคุณพระอาจารย์ครับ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  ฝนตกดังมากครับอยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนเหนือเฮาหนาได้ไหมไม่มาโซนนี่ลองแวะมาแอวดูครับนะหมู่บ้านไตยวนที่เมืองราชบุรี เมืองลาดลี นี่ก็เป็นบ้านลักษณะของคนไทยยวนสมัยก่อนนะนี่ หลังใหญ่ๆมีระเบียงอยู่ตรงนั้นเนาะแล้วก็มีใต้ถุนกว้างๆครับอันนี้คือแบบสมัยใหม่นะ ถ้าสมัยเก่าก็จะสวยกว่านี้ อ๋อ จ้าแม่ขอบคุณครับ เมื่อกี้ผมเดินเข้ามาพระอาจารย์เก็บอู้เหนือผมว่าตกใจเลย สวัสดีครับลืมสวัสดีเมื่อกี้คือ มาถึง คนมันเจ็ดโตพอดีแล้วก็ปวดรถตู้เขาก็กำลังประชุมกันอยู่ก็เรียกไปคุยเลยก็ผมตั้งใจจะมานะรู้ว่ามีหมู่บ้านคนไทยยวนที่มาจากเชียงแสนเมื่อ200 กว่าปีก่อนที่นี่เขามี เขาเรียกอะไร
ผ้ามัดย้อม
ผ้า ผืนละนี่เดี๋ยวนี่ดูก่อนมันเหมือนกับผ้าใหม่นะครับผ้า ฝ้ายนะ ฝ้ายทอมือกว่าจะได้ผืนหนึ่งนะเนี่ยดู สวยๆ เนี่ยก็เป็นล้านนาเนาะ สไตล์ความเป็นล้านนาครับเมืองเชียงแสนน่ะเห็นไหมก็ นู่นน่ะสมัยเชียงแสน
ละเอียดมากเลยอ่ะฝีมือมากเลย
ฝีมือละเอียดยิบเหมือนใช้เครื่องเลยดู ละเอียดยิบเลย สวยมากครับ เนี่ยสวยเลย เดี๋ยว ออกพรรษาผมอาจจะเปลี่ยนแผน ในการมาเที่ยวเนี่ยออกพรรษามาดู
สาวไทยยวน
มาดูสาวไทยยวน เขาเรียก เวียนเทียนไหมครับออกพรรษานี่ เวียนเทียน มัน มาดูสาวไทยยวน แถวนี้มีลาบวะ <laughs> ไม่มีจะซื้อกินมาลาบเองได้เนื้อแถวภาคกลางเนี่ยไม่มีครับ เดี๋ยวเอาพริกลาบกับดีวัวเรามาเองเลยมาลาบซูเดี๋ยวลาบใส่บาตรให้พระอาจารย์ <laughs> ครับ ดีนะครับผม นี่ การเดินทางใน EP แรกช่องลุงเด่น Family เริ่มต้นขึ้นนะครับวันนี้ ยังน่าไปอีกหลายบ้านนะแกงหยวกใส่ไก่ แกงมนุนเนี่ยเป็นกับข้าวแบบ 200 ปีก่อนที่เดินทางมาเนี่ย นอกจากคนจะมาแล้วก็ยังเก็บ วัฒนธรรมเก็บประเพณี
โอ้
เก็บ อาหารก็ยังอยู่ทุกอย่างก็ยังอยู่ครบครับ
แม็กกี้เก็บผ้าแป้งขนาดเลยนะ ผืนลายหมื่นอ่ะอันนี้12,000ก็ไหน
ถ้าผืนตัวนี้12,000นะ มีตัวละ30,000ก็มีนะ
30,000 40,000
40,000ก็มี อันมาของเมียตอนนี้นี่ซื้อผ้า3 ผืนแสนปลายไหมเนาะ
นี่ละนี่ละแม่
ไม่แม่ ถ้ามาขอโอ้ ถ้ามาขอสาวแถวราชบุรีนี่มันแต่งกันยังต่ำตัวไหนครับนี่ ยังต่ำ กี่แสน
มันแล้วแต่ ที่จะใส่มาใส่คนมาก็จะใส่ ผืนละ15,000 15,000ก็กินสิ
อ๋อไม่ใช่อ๋อถ้ามาเที่ยวงานหมายถึงว่าแล้วถ้ามาขอสาวแถวเนี้ย สาวไทยยวนเนี่ยยังต่ำคนละเท่าไหร่
ค่าดองเท่าไหร่
ค่าดอง
ค่าสินสอด
แล้วแต่
แสนยังมีก็มีแล้วก็
โอ้
แสนหนึ่งมีแล้วเนี่ย
โอ้
300,000ประมาณนี้เหรอ
เออ
ผ้ายังผืนละ30,000มาขอเขาแสนเดียวนี่เขาไล่กลับบ้านนั่นเลยนะ
ผืนเนี่ยผืนนี้ไป
แค่คือแค่
กว่าแม่ทำเป็นกี่หลายเดือนเนาะ เนี่ยหลายเดือนอ่ะ
มันละเอียดไง
มันละเอียดมันมีผ้าขาวม้าด้วย
ผ้าขาวม้าด้วย
ผ้าขาวม้าก็ทอเอง
โอ้นี่สวย
นี่มีผ้าขาวม้าทอ
โอ้
พื้นเพเฮาตลาด
ว่ามันเงาเหมือนผ้าใหม่เลยเนาะเธอเนาะ
เนาะ
ผ้าฝ้าย
แต่มันเป็นผ้าฝ้ายแต่ว่ามันเงามากเลย
สวย
มันจะมีหลายเชิงคือห้องเชิงคือว่า
อ่ะให้แม่เก็บดีกว่าเดี๋ยวมันเปียกฝน
หลายสีหลายลาย นี่ก็มาเที่ยวมาดูกันได้ครับถ้าวันไหนฝนไม่ตกเขาก็จะมี
เขาก็จะ
ซุ้มแล้วก็จะขายนะขายน้ำขายอาหารนะฝั่งนี้ก็จะมีเสื้อผ้ามี เห็นมีผ้าหม้อห้อมผ้าไตยวนนะก็มาอุดหนุนมาแวะมาเที่ยวได้บางทีไม่จำเป็นต้องเป็นคนเหนือ เป็นคนไทยคนใต้คนอีสานก็แวะมาแอวดูมาเห็นมาดูวิถีชีวิตมาดูวัฒนธรรมนะ EP แรกเริ่มต้นขึ้นแล้วครับสนุกแล้ว ขออนุญาตถ่ายปอหน่อยนึง นี่กับปอมาอยู่นี่กี่ปีแล้วครับ
บ้านเกิดอยู่ที่นี่
บ้านเกิดเลยนะ
บ้านเกิดบวชที่นี่เรียนที่นี่วัดนาหนองเนี่ย
อ๋อ
คนที่นี่นะครับ
ปอก็เคยไปอยู่จังไง
เคยอำเภอเทิง
แถวอำเภอเทิง
3 เดือน
3 เดือน
ลูกจ้างเขาเกี่ยวเข้า
ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวเทิง3 เดือน
วันละ30 บาท
เออวัน30โอ้
ตั้งแต่พ.ศ. 26นะ
26
68อ่ะ
ป่าโถ40ปลายแล้วมั้ง41 40 ปีแล้วครับ
42 ปี
เออที่
เนาะ
ครับ ก็ค่าแรงวัน30
30
ตอนนี้350เลย
เดี๋ยวนี้แต่พอรถรวมรถบขสแดงอ่ะมัน
รถสายเทิง
มันถึงร้อย
ครับรถสายเทิงนะ โอ้ ก็ช่วงนี้ได้ไปแอ่วเจียงฮายก็ครับ
ไม่ได้ไปแล้ว ตอนนี้เพื่อนผู้กองเสือนะ คนเขาไปได้เมียอยู่อำเภอเทิงก็ได้
อ๋อ
เขาตั้งก็
ครับ ครับ
เขามาเป็นทหารอยู่นี่ ที่เขาย้ายไป
เออ
อำเภอเทิงนะ
ครับ ครับ
เขาก็มาตั้งตลาดนี่แหละ
เออ นี่ป้อมาขายหยัง ขายอาหารตามสั่ง ขายลาบก็ครับนี่
ลาบ ส้มตำ น้ำตก อย่างเงี้ย
ลาบหยัง ลาบเมืองหรือลาบหยัง
ลาบธรรมดา ลาบของอีสาน ลาบอีสาน
อ๋อ ลาบอีสาน
แต่ลุงคนโคราช
ครับ ครับ อ๋อ แฟนโคราช
นั่งอยู่นะ
อ๋อ ครับ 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 ผมลุกเจียงฮายมา ผมก็เลยดูใน GPS มีคนแนะนำมาว่าลองมาเที่ยวดู ว่าเป็นชุมชนคนไตยวน ผมก็บ่นึกว่าเปิ้นจะอู้เมืองนะ ผมนึกว่าเปิ้นจะอู้ไทยนะ จังอันเดียวกันกับเจียงฮายเลย เหมือนกันเลย
แพร่เหมือนกันหมดนะ แพร่ ลำปาง
ครับ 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 โอ้ พายุมาครับพี่น้องเอ้ย ดู ไปไหนต่อเนี่ย พายุมาครับ ดู อุ้ย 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 ล่ม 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 ล่ม